สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mega We Care Podcast นะครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้ด้วยตัวเอง ภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ EP นี้ครับ อยู่กับผมโอ๊ตจากพัชระบูรณบุตร และกูรูสุขภาพขวัญใจมหาชนคนทำงานเภสัชกรพุทธศิลป์ตระกูลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพุทธด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังนะฮะสำหรับวันจันทร์อันแสนสดใส นะครับ ช่วงต้องบอกเป็นช่วงปลายเดือนแล้ว
ครับ
นะฮะเป็นวันจันทร์สุดท้าย
รอ payday
ของเดือนกันยายนมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่แบบมีรอยยิ้มจริงๆสตุ้งสตังก็
เตรียมและ
เตรียมนะเตรียมจะจ่ายหนี้
เตรียมจ่าย
<laughs> นะฮะก็เผลอกันแป๊บเดียวนะครับเงินเดือนก็จะออกอีกแล้วนะครับก็หลายๆคนเนี่ยหายใจไม่เต็มปอดกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่3ของเดือนนะฮะวันนี้ก็โอเคอดทนอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็
ครับ ครับ
เงินเดือนออกแล้ว
ครับ
นะครับอ่ะโอเค ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของชีวิตคนทำงานนี่แหละนะครับพบกับผมแล้วก็พุทธในทุกๆวันจันทร์ก็คงจะมีแต่เรื่องของสุขภาพสำหรับคนทำงานที่นำมาฝากกันนะฮะมีลูกเพจถามอีกแล้วครับพุทธ
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของอาการนอนไม่หลับผมเชื่อว่าเขาคงมีโอกาสฟังจาก EP ที่แล้วแหละ
ครับ
นะฮะ นอนไม่หลับติดต่อกันมานานพอสมควร นะครับแล้วตื่นไปทำงาน ก็รู้สึกไม่พร้อม
ครับ
เขาบอกเขาเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็บางวัน ถึงขนาดร่างกายไม่พร้อมแบบทำงานไม่ได้ต้องลาครึ่งวันเลย
อือฮึ
นะครับแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับเขาแล้วเนี่ย
จริงๆอาการนอนไม่หลับอะหลักๆเลยที่คนทำงานเจอมากๆมันเกิดจากการที่เราเครียด
อ่าฮะ เครียด
ความเครียดก่อนเลยอันดับแรก
อ่าฮะ
แต่เพียงแต่ว่าการนอนไม่หลับถ้าเกิดจากความเครียดนิดๆหน่อยๆนะครับจากการทำงานหรือกังวลอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดขึ้นไม่เกิน1สัปดาห์ประมาณสัก 2วัน3วันที่มันมีช่วงนั้นที่อารมณ์ช่วงนั้นที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแค่นั้นเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบนานมากๆเป็นเดือน
ครับ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์
อืม
ไปพบแพทย์นิดนึงว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างกับเราเพราะเราอาจจะแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไม่ได้
อ๋ออย่างที่พุทธบอกไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับจิตใจด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับหรือบางทีจะมีเรื่องปัญหาของสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุลกันเนื่องจากว่าอาจจะไปเจอกับความเครียดมากๆหรือซ้ำๆย้ำๆมาหลายครั้ง
อืม ครับ ครับ
นะครับอาจจะทำให้สารเคมีในสมองไม่เท่ากัน ก็จะต้องไปปรึกษาทางจิตแพทย์เพื่อไป
อืม
ออนยาสักนิดนึงเพื่อปรับสารเคมีในร่างกาย
อันนี้ในเคสของคนที่เป็นเยอะๆนะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
นะฮะแต่อย่างลูกเพจของ Mega We Care เนี่ยก็จะบอกเป็นไปได้สักพักหนึ่งไอ้คำว่าสักพักหนึ่งเราก็ไม่รู้นะ
แต่คนส่วนใหญ่อะครับ ใช่ ใช่ว่ามันเท่าไหร่แต่
มันขนาดไหน
ถ้ามองถึงว่าคนวัยทำงานส่วนใหญ่อย่างพวกเราเองอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วันไหนที่เราต้องมี present project หรือวันไหนที่ต้อง present ปิด ตัวเลข
ครับ
ปิดยอดหรือวางโปรเจกต์อะไรช่วงเนี้ย
ครับ ครับ
เราจะเครียดอยู่แล้วเราจะนอนไม่หลับหรือนอนไม่เต็มอิ่ม
ครับ
นะครับพอเรานอนไม่หลับหรือนอนไม่เต็มอิ่มเนี่ยเราก็ตื่นมาเราก็จะรู้สึก ค้างๆมึนๆสมองตื้อๆทำงานไม่ได้
เออ อ่าฮะ
นะครับ
ร่างกายไม่พร้อมอ่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ นะครับอันนี้สาเหตุหลักๆเลยเป็นแบบนี้แต่คราวนี้ครับเราต้องมาดูอีกวิธีอีกรอบสภาวะแวดล้อมรอบข้างเราด้วยว่าตอนเรานอนเนี่ยหรือสาเหตุที่เรานอนไม่หลับเพราะอะไรมีเสียงรบกวนหรือเปล่า
อืม อ่าฮะ แวดล้อม โอเค
ทั้งแสงสีเสียงเนี่ยแหละรบกวนเราหรือเปล่าบางคนครับเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
แล้วก็เนี่ยอย่างผมล่าสุดเลยเนี่ยย้ายคอนโดไป
แปลกที่
แปลกที่บ้างหรือว่าบางที มันมีแสงเข้ามาจากม่านบ้างแบบม่านยังไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นไปได้
อ่าฮะ ครับ ก็มีเหมือนกัน
ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องดูสภาวะแวดล้อมให้เหมาะกับการนอน ดีที่สุดคือบางคนกลัวผีเนาะแยก
อืม
<chuckles>
<laughs> มีเยอะนะอ่าฮะ
เปลี่ยนที่ใหม่หรือเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างแบบไปทริปอะไรต่างๆเนี่ยไป
อ่าฮะ อ่าฮะ แปลกที่นอนอ่ะแปลกที่นอน
โรงแรมแปลกที่มันอาจจะนอนไม่หลับได้เหมือนกัน
อ่าฮะแต่ว่าไอ้อาการแปลกที่เนี่ยมันก็คง
นะครับ เกิดไม่นานนัก
ใช่เกิดไม่นานพอเราปรับตัวได้เกิดไปอยู่สักโอเคสมมุติว่าเราไปเที่ยวหรือไปเปลี่ยนที่นอนสักประมาณสัก 3-4วันเงี้ยมันก็โอเควันแรกอาจจะ
ครับ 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 ก็น่าจะดีขึ้นเนาะ
มันอาจจะดีขึ้นตรงเนี้ยมันคงยังไม่ใช่เคสที่น่ากลัวหรือว่าน่าวิตกเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
แต่คนที่มันนอนไม่หลับแบบ5วันแล้ว
ครับเออ
10วันแล้ว 14วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะต้อง
ครับ ครับ ก็ต้องน่าหาตัวช่วยหรือไม่งั้นก็ต้องไปพบแพทย์นะครับ
ใช่ อ่าฮะเอา สาเหตุเมื่อกี้บอกมีจากความเครียดเนี่ยเป็นหลักเลยคนทำงานนะคุณฟังอันนี้เรากำลังพูดถึงในเคสของคนทำงาน
ครับ ครับ ครับ
นะเรื่องของความเครียดเป็นหลัก
ครับ
นะครับเรื่องของ
สภาวะแวดล้อม
สารเคสภาวะแวดล้อมสารเคมีในสมองอะไรต่างๆนะโรคประจำตัวอะไรต่างๆก็มีส่วนเหมือนกัน
ครับ ครับ มีส่วนครับอย่างเช่นบางคนเป็นกรดไหลย้อน
อือฮึ ทรมานอันนี้ผมเป็นเคยเป็นทีนึง
ครับ นอนไม่ได้
มันจะแสบๆมันแบบนอนแล้วก็บิดไปบิดมาทรมานอ่ะ
ครับ เพราะว่าเวลาตอนนอนถ้าเขายิ่งนอนราบกับพื้นเนี่ย
ใช่
กรดมันก็จะย้อนขึ้นมาง่ายขึ้น
ย้อนขึ้นมา ใช่
หลายๆคนครับที่นอนไม่หลับเพราะเป็นโรคนี้ครับคือกรดไหลย้อน
อ่าฮะ
นะครับรวมถึงบางคนเองมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวจริงๆเรื่องของนอนกรน
โอเค
หรือไม่หายใจตอนนอนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
อ่าฮะ อืม
ดังนั้นต้องไปดูปัญหาเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
โอเค
นะครับเป็นปัญหาสุขภาพส่วนตัวแล้วกันเนาะ
คือนอนไม่หลับไม่ใช่แค่เรื่องเครียดนะคุณผู้ฟังนะ
ครับ ครับ
ถ้าจะมองลึกลงไปวิเคราะห์ลงไปเนี่ยมันเยอะมากเลย
ครับอีกอันนึงครับก็คือเรื่องของการทานอาหาร บางชนิดก่อนนอน
อ่า
กาแฟชา
อ๋อคาเฟอีน
น้ำอัดลมต่างๆใช่ครับ
กระตุ้น อื ม
ซึ่งส่วนใหญ่แนะนำนะครับว่าควรจะลดอาหารประเภทนี้ครับ อย่างน้อยเลยอ่ะ2 ชั่วโมงก่อนนอน
โอ้ยพูดง่ายๆนะช่วงเย็นน่ะเลิกทานจะทานเลยเออ
ครับ อยากกินเลย ใช่
ไปทานเอาระหว่างวันเอาแล้วกัน
บางคนเผลอครับระหว่างทำงานไปเรื่อยๆ4 โมง5 โมงยังจิบกาแฟอยู่เลย
อ๋อจิบโอ้เรียบร้อย
วันก่อนผมเป็นเองเนี่ยแหละ
อ๋อเรียบร้อยเลย
จิบไปปุ๊บอ้าวตี 3กว่าจะได้นอนครับ
ตาค้าง อืม
เพราะเราอันเนี้ยแต่อันเนี้ยเรารู้ตัวแล้วอ๋อเรากินกาแฟไปเมื่อตอนเย็นนี่หว่า
ครับ อ๋อสาเหตุนี้
ครับ
อะฮะ
ครับอีกอันนึงครับบางคนก็ถ้า ออกกำลังกายนะครับแล้วมีการวิ่งหรือ burn แบบมากเกินไป extreme มากในการออกกำลัง
หักโหม
ร่างกายในก่อนที่เราจะนอนมันจะมีการเผาผลาญค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกตัวร้อน
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็จะทำให้เรานอนไม่หลับได้เหมือนกัน
อือฮึอาแต่บางคนเขาบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายหนักๆมันก็จะทำให้เราเหนื่อยสิพอเหนื่อยแล้วเราก็จะนอนง่ายขึ้นมันย้อนแย้งกันนะ
ครับ บางคนคือถ้าจริงๆแล้วครับถ้านอนไม่หลับมีการแนะนำเหมือนกันว่าถ้านอนไม่หลับให้ออกมาออกกำลังกาย
ครับ
แต่การออกกำลังกายนั้นๆเป็นออกกำลังกายเบาๆพอที่จะเหงื่อซึมๆเล็กๆที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเพลีย
อืม อ๋อคือไม่ได้แบบออกขนาดที่แบบโอ้โฮเหงื่อชุ่มโชกทั้งตัว
อ่อนเพลีย ใช่ครับยิ่งบางคนจะทานพวกกลุ่มสารอาหารอย่างเช่น
โอเค
L-Carnitine ช่วง
ครับ
ออกกำลังกายตอนเย็นๆอย่างเงี้ย burn ต่างๆพอมันเกิดการ
เบิร์น
burn ในร่างกายค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนตัวแล้วก็นอนไม่หลับนอนไม่สบาย
อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกันเมื่อก่อนผมจะออกกำลังกายตอนคืนใช่ไหมก็มีกิจกรรมตอนช่วงแบบหัวค่ำแล้วก็ไปออกกำลังกายตอนสักประมาณ5
ตอนกลางคืน ครับ
ทุ่ม
ครับ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งมีรุ่นน้องที่เป็นโค้ชด้วยกันโค้ชที่เขาโค้ชเทรนเนอร์ผมอะไรเงี้ยเขาบอกเออพี่ลองทาน ตัวช่วยเผาผลาญดูแล้วกันนะ fat burn อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมเนื่องจากเรายังไม่มีความรู้นะครับว่าในนั้นมันมีส่วนผสมของคาเฟอีน
ครับ ครับ
โอ้โหผมทานไป2 เม็ด
โอ้โฮเช้าไหมพี่ <chuckles>
11 โมงเช้าผมยังไม่หลับเลยอ่ะ
ครับ
ต้องแต่งตัวแล้วไปทำงานแล้วอ่ะ
ครับ
มันทรมานมากนะ
ใช่
นะฮะเรื่องของคาเฟอีนก็งดๆหน่อย
ครับ
งดๆหน่อยละกันนะฮะแล้วมีอีกไหมมีไหมวิธีแก้มีอะไร
ครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุหลักๆของการนอนครับแต่จริงๆวิธีแก้ครับ
สาเหตุอ่ะวิธีแก้
กลับมาที่วิธีแก้แบบง่ายๆนะครับคือการปรับพฤติกรรมต่างๆที่บอกไปดูแสงสีเสียงอะไรต่างๆงดชากาแฟต่างๆแต่มันก็มีตัวช่วยเหมือนกันพี่โอ๊ต
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
ตัวช่วยในการทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้น
อืม
ครับมันก็จะมีจริงๆผมพูดไปแล้วคราวที่แล้ว
อ่าอ่าฮะ
นะครับเกี่ยวกับสมุนไพรเอ้ยเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะ
อ่าสมุนไพรใช่
วาเลเรียน
วาลาเรียน
ครับ
รากวาลาเรียน
ใช่เป็นรากสกัดออกมาเป็นรากไม้ครับเป็นรากจากยุโรป
อ่าฮะ อ่ารากไม้นะรากไม้โอเค อ่าฮะ
นะครับอันเนี้ยใช้มานานมากแล้วจะทำให้เรานอนหลับแล้วก็สบายขึ้นแต่คราวนี้ครับมันไม่ใช่แบบกิน1เม็ดแล้วอาจจะเห็นผลเลย
อืม อืม
มันแล้วแต่คนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าในเม็ดแรกเนี่ยมันจะกินแล้วรู้สึกว่า มันสบายขึ้นอะมันหลับลึกขึ้นมันหลับแบบสบายขึ้นสบายตัวขึ้น
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ตื่นมาก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้มีอาการแฮงก์ไม่ได้มีอาการเบลออะไร
ครับ ครับจริงๆแล้วมันโดยคนทั่วไปหรือเภสัชกรในร้านยาเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมีเคสว่ารู้สึกว่าคนมาหายานอนหลับหรืออยากจะนอนหลับอย่างสบายๆเนี่ยครับยาตัวแรกๆที่พวกเราจะหยิบหรือว่าใช้กันง่ายๆเนี่ยคือกลุ่มยาแก้แพ้ที่ชนิดที่ง่วงนอน
อาโอเค
เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกใช้ side effect ของยาผลข้างเคียงของยาเนี่ยแหละครับ
ใช่ไปอีกแบบหนึ่ง
ไปในทางแบบอ่ะแกอยากง่วงใช่ไหมงั้นกินยาที่กินแล้วง่วงนอนสิ
อาแต่จริงๆคือเขาสำหรับการแก้แพ้
ประมาณนั้น อาครับ
นะแต่มันมีผลข้างเคียงคือทำให้หลับง่ายหลับเร็วหลับง่าย
ไม่ หลับ แต่จริงๆครับมันมียากลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่ากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ทำให้ง่วงเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันจะมีบางขนาดแล้วก็บางตัวอย่างเช่นไดเฟนไฮดรามีนนะครับ
ครับ
ไฮดรอกซีซีนกลุ่มพวกนี้เองมันจะมีข้อบ่งใช้ในการที่จะทำให้
ครับ
ช่วยในเรื่องของ insomnia หรือการนอนไม่หลับได้ด้วยเหมือนกัน จะมีข้อบ่งใช้อยู่แต่จะใช้ในระยะเวลาสั้นๆ
อืม ครับ
นะครับเพื่อทำให้เราง่วงนอนแค่นี้แหละครับ
อืม
เป็นหลักแต่ข้อเสียของมันก็คืออาจจะรู้สึกปากแห้งคอแห้งมึนงงตอนตื่นมาแล้วบ้าง
อ๋ออันนี้คือ side effect ของมัน
ครับ ครับ
เออแล้วผมถามหน่อยอันนี้ถามส่วนตัวเลย ยาแก้แพ้ที่มันทำให้ง่วงเนี่ยบางทีเอาทานเข้าไปแล้วแต่มันรู้สึกแบบกระสับกระส่ายอะเวลานอนอะมันเป็นจากสาเหตุอะไร
ครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งอะครับอย่างที่บอกว่ามันทำให้เรารู้สึกแค่ง่วงนอน
อะฮะ
แต่ inner ข้างในเราสมองเรามันยังทำงานอยู่
อืม
มันก็เลยทำให้เรานอนหลับไม่ลึก
แบบกระสับกระส่ายเหมือนแบบเหมือนตัวจะขาดอะยังไงไม่รู้อะจริงๆมันรู้สึก
ครับรู้สึก อาครับ มันทำให้เรารู้สึกง่วงแต่ใจเราอะมันไม่ง่วงไงพี่โอ๊ต
อ๋อโอเคๆ
เอาง่ายๆคือมันทำให้เรารู้สึกง่วงครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นการหลับที่หลับไม่ลึก
อือฮึ อา
เป็นการหลับตื้นๆมีการฝันอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเป็นต้น
โอเค อันนี้ก็ไม่ดีเนาะจะว่าไปแล้วอะ
มันก็อาจจะไม่ดีไม่ดีแต่ว่ามัน
แต่มันเป็นบางเคสที่ใช้
บางเคสหรือแต่บางเคสครับเขาอาจจะใช้มาอย่างเอาไอ้ตัวยาแก้แพ้เนี่ยเพื่อมาช่วยให้ทำให้เรารู้สึกนอนหลับเร็วขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ2ก็คือเอาตัววาเลเรียนหรือสมุนไพรเหล่านี้มาช่วยทำให้เราหลับลึกขึ้น
ครับ
มันก็จะนอนได้ smooth มากขึ้นคือหลับเร็วขึ้นแล้วก็ลึกขึ้น
อืม อืม
ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ด้วยเหมือนกันเรื่องของสมุนไพรนี่ช่วยได้นะคุณฟังส่วนอื่นๆเนี่ยที่พูดบอกไปแล้วอะก็
ครับ
สภาพแวดล้อม
ครับ
สำคัญแสงลองเช็คซิว่า ไฟในห้องนะครับไฟด้านนอกนะครับส่องเข้ามาในห้องหรือเปล่าอันนี้มีผลแน่ๆ
ครับ ครับ ครับ
บางคนต้องใช้แบบแมสสำหรับปิดตา
แมสปิดตาบางคนก็ต้องใช้ earplug อุดหูครับ
ใช่ๆเพื่อที่จะเรื่องของจำกัดเรื่องของแสง
ครับ
จำกัดเรื่องของเสียงนะครับอันนี้สำคัญนะคุณผู้ฟังแล้วก็เรื่องของการอาบน้ำก่อนนอนเนี่ยก็ช่วยทำให้หลับสบายขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ ใช่รู้สึกสบายตัวขึ้นครับ
ใช่บางคนนี่ครับโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ชอบอาบน้ำไม่อะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะแล้วก็อากาศ
ครับ ครับอากาศต้องถ่ายเท
สภาพอากาศในห้อง ใช่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องของเครื่องปรับอากาศอย่างเดียวนะโอเคเพราะผมเชื่อว่าประมาณ
ครับ
99% ในคนสมัยนี้นอนเครื่องปรับอากาศทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่านอนในอุณหภูมิปกติเนี่ย
ครับ
มันก็ช่วยให้หลับสบายได้เหมือนกัน
ครับเปิดพัดลมอ่อนๆก็ได้เพราะบางคนเปิดพัดลมแรงเกินใส่หน้าอย่างเงี้ยหายใจไม่ออกเราจะตื่นมาระหว่างคืนได้ด้วย
ใช่ ก็ไม่หลับ ก็ไม่หลับเหมือนกัน
ครับ
นะครับอะไรเขาเรียกว่ามันมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆคุณผู้ฟังที่มันมีส่วนทั้งนั้นแหละที่ทำให้ไม่นอนไม่หลับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็การดื่มชากาแฟอย่างพูดบอกไปแล้วนะครับมีคาเฟอีนอันนี้โดยตรงเลยมันจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัว
ครับ
นะการออกกำลังกายก็ต้องอย่าไปออกกำลังกายช่วงดึกๆนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันให้เผาผลาญใช่ไหมแล้วก็ทำให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะครับหลายๆอย่างก็มันเป็นจุดเล็กจุดน้อยนะครับเครื่องนอนก็มีผลนะคุณผู้ฟัง
ครับ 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 ครับ
ความนิ่มของหมอนความนิ่มความแข็งของที่นอนทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ <chuckles>
นะฮะแหมทำไมชีวิตเรามันยากจังวะ <laughs> จะนอนทั้งทีเนาะ
ก็ทำให้มันง่ายก่อนพี่ก็คือปรับทุกอย่างให้มันอยู่ในที่ที่เราโอเคเราอยู่ได้ครับแล้ว
ครับ และอีกอย่างนะ มือถืออ่ะคุณผู้ฟัง
เอาไกลตัวหน่อยเนาะ
นะฮะ <laughs> ช่วงจะนอนเนี่ย
ครับ
นะครับ ทางการแพทย์เนี่ยเขามีการระบุเอาไว้เลยนะคุณผู้ฟังอันนี้เป็นข้อมูลเลยว่าเราควรที่จะต้องปิดเครื่องมือสื่อสาร
ครับ
นะครับ ไม่ใช่เฉพาะสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะเอาเก็บเป็นเรื่องของจอคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับเรื่องของทีวีอะไรต่างๆก่อนจะนอนประมาณสัก1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง
ครับ
มันจะช่วยทำให้แบบ หลับได้ดีขึ้นเพราะไม่งั้นมันก็จะแสงสีฟ้าใช่ไหมมันก็จะไปกระตุ้น
ครับ ใช่
ให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกตื่นตัว
ครับ ครับ
นะครับหลายๆอย่างก็ต้องทำประกอบกันนะคุณผู้ฟังเพราะว่ามันมีส่วนช่วยมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องของการทำให้เรานอนไม่หลับเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่ะมีอื่นๆอีกไหมที่อยากจะเป็นเทคนิคมีเทคนิคส่วนตัวไหม
เทคนิคส่วนตัวจริงๆผมเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วพี่
อ๋อจริงป่ะ
จริง โชคดีมากเป็นคนหลับง่าย
อ๋อแต่ที่เล่าให้ฟังนอนไม่หลับคือเพราะซัดกาแฟไปตอนเย็น
ใช่ครับ
อ๋อโอเคถ้าหลับง่ายก็ไม่มีปัญหา
คือโชคดีมากที่เป็นคนหลับง่ายแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับเทคนิคที่แนะนำไปคือเป็นเทคนิคที่
อืม อืม
เราทำมาเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ผมเนี่ยผม ถ้าสมมติว่าไม่ได้นอนที่บ้านนะอันนี้เทคนิคคุณผู้ฟังจะนำไปใช้ก็ได้นะ
ครับ ครับ
เวลาไปนอนต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมเนี่ย
ครับ
ผมจะเปิดเพลงเบาๆแต่ไม่ใช่เพลงแบบ
อืม ย้ำนะว่าเบาๆ
เบาๆนะเบาๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเปิดแบบถ้าเปิดดังเปิดเพลงสไตล์เพลงก็มีส่วนนะคุณผู้ฟัง
ครับ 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 ครับ
นะครับไปเปิดเพลงร็อกไปเปิดเพลงอะไรที่มันแบบมีความ
ครับ
กระโชกโฮกฮากระแทกกระทันมันก็จะทำให้เราไม่ตื่นไม่หลับอยู่ดีแหละ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ผมก็จะเปิดแบบเบาๆไว้แบบหัวเตียงแค่นั้นแล้วก็ปล่อย
ครับ เสริมพี่โอนิดนึงจริงๆอันนี้มันมีงานวิจัยด้วยครับว่า
อ่า
การจริงๆแล้วในระดับเพลงเบาๆอะไรพวกเนี้ยมันจะมีคลื่นความถี่
ครับ อ๋อ
เพลงโมซาร์ทไงพี่ที่เปิดให้เด็กอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆใช่ๆอาๆๆๆ
เหล่านี้ครับจะทำให้สมองเราทำงานได้ smooth ขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น
โอ้โฮโมซาร์ทนี่อัจฉริยะจริงๆนะเนี่ย
จริงๆมันจะมีแบบจริงๆมันมีเพลงอะครับซึ่งจริงๆไปหาได้ตามยูทูบด้วย
ยูทูบใช่ๆนะ
แล้วไปโหลดมา
ใช่ๆๆมีอันนี้แนะนำคุณผู้ฟังเลย
ครับ ครับ
ลองไป search คำว่าเพลงที่ทำให้หลับลึกอะนะครับมันจะมีแบบโอ้โฮยาวเลยนะ
ครับ แต่ต้องไปเลือกเฮิร์ตซ์ที่มันถูกนะครับเพราะว่าบางเฮิร์ตซ์เนี่ยหรือคลื่นความถี่ที่มัน
อา อะฮะ
รุนแรงเกินไปบางทีจะเป็นการกระตุ้นให้เราทำงาน
กระตุ้นด้วยซ้ำอา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะอันนี้แล้วแต่คุณผู้ฟังนะจะนำไปใช้ก็ได้ไม่นำไปใช้ก็ได้
ครับ
นะฮะแล้วก็ แขวนพระครับ
<chuckles> อันนี้คือกลัวนะ อันนี้คือเทคนิคต่างจังหวัดคือจริงๆแล้วกลัวผีนะ
<laughs> เออ เออ ใช่ๆๆอันนี้คือแขวนพระเนี่ยอันนี้จะช่วยให้ก็ได้สบายใจแล้วก็หลับเร็วขึ้นนะครับอ่ะก็ขอให้คุณผู้ฟังนะครับปฏิบัติตัวนะฮะอย่างที่เราสองคนแนะนำแล้วกันในเรื่องของการนอนหลับนะฮะมันจะดีขึ้นนะฮะพยายามทำในหลายๆสิ่งนะไม่ใช่ว่าอ๋อทานสมุนไพร
ครับ ครับ
แล้วก็ยังคงไม่ได้ควบคุมแสง
ครับ
นะฮะทานสมุนไพรแต่ไม่ยอม
แล้วกินกาแฟ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะไปหลับได้ยังไงอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องแบบมีการปฏิบัติตัวที่สอดคล้องกันด้วยนะครับก็ลองเอานำเอาวิธีนะครับที่พุทธได้แนะนำไปปรับใช้ดูนะครับผมเชื่อว่าอาการนอนไม่หลับของคนทำงานในปัจจุบันที่เป็นกันเยอะมากเนี่ยนะบางครั้งเองนะเราสองคนก็เป็นเหมือนกันคงจะ
<chuckles> ครับ
คลี่คลายนะครับแล้วก็บรรเทาดีขึ้น
ดีขึ้น ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ไม่ควรละเลยนะคุณผู้ฟังนะครับเพราะว่าการนอนไม่หลับนะฮะหรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพในด้านอื่นๆมากมายเลย
ครับ
นะครับโรคอ้วนนะครับความดันโลหิตสูงนะฮะพูดถึงโรคอ้วนนิดนึงเติมนิดนึง เสืบเนื่องจากสัมพันธ์กับเรื่องของกรดไหลย้อนอะไรต่างๆการทานมื้อหนักๆก่อนนอนก็ทำให้ไม่หลับเหมือนกันนะคุณฟัง
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้หมายความว่าโอ้ท้องหิวโอ้โหฉันต้องซัดเต็มที่เลย มันก็จะทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่ะโอเคนะขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะฮะอยากจะไถ่ถามปัญหาสุขภาพยังไงก็ส่งมาบอกกันได้นะครับทางกล่องข้อความนะครับของ Facebook Mega We Care นะฮะเราก็จะนำเอาคำถามเหล่านั้นนี่แหละนะครับมาพูดคุยแล้วก็มาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบในตอนต่อๆกันในตอนต่อๆไปนะครับพบกับผมแล้วก็พูดได้ใหม่นะครับในวันจันทร์หน้านะฮะเดือนหน้าต้องบอกแบบนั้น
ครับ
นะฮะเพราะว่าในวันนี้เป็นจันทร์สุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ